สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเมนูแอ๊บปลานิลนะครับ เป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือนะครับ นี่นะครับหัวหน้าตาน่ารับประทานมากครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่ผมได้เตรียมไว้ในการทำเครื่องแกงอันดับแรกเลยก็คือกะปิครึ่งช้อนนะครับ ใส่เข้าไป ตะไคร้นะครับประมาณ3หัวครับ กระเทียมประมาณ3หัวนะครับ แล้วก็ หอมแดงนะครับประมาณ5หัวครับ ขมิ้นนะครับ2แง่ง ใส่เข้าไปนะครับ เป็นข่านะครับ1หัว แล้วก็อันนี้ก็คือรากผักชีนะครับ พริกขี้หนูสุกผมใส่12เม็ดนะครับพริกขี้หนูสุก ก็ทำให้เกิดรสชาตินะแล้วก็เกลือนะครับประมาณนี้นะครับ เกลือก็ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็โขลกนะครับให้สิ่งเหล่านี้ละเอียดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราโขลกได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตักไปใส่ที่ปลานะครับ ที่เราได้เตรียมไว้ปลาของผมก็ประมาณ500กรัมนะครับ โขลก น้ำพริกเสร็จก็ตักเข้าใส่นะผมก็จะใส่เป็นน้ำมันพืชนะครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ เป็นฟ้าไทยนะครับ แล้วก็ขยำขยำนะใช้มือเลยครับขยำขยำให้มันเข้ากับตัวปลานะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็นำไปใส่ใน ใบตองนะครับ แล้วก็เป็นใบขมิ้นนะที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เพื่อห่อนะครับแล้วก็นำไปย่างไฟนะครับ ซึ่งก็จะก่อให้เกิดความหอมยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือเป็นปลาเราได้อยู่2ห่อด้วยกันนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆพอสุกได้ที่นะครับ สังเกตจากใบตองเหลืองๆเนาะอย่าให้มันไหม้เกินไปแล้วก็แกะ นะครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของแอ๊บปลานิลนะครับนี่ หอมเครื่องเทศ น่ารับประทานเป็นอย่างมากครับ ผมก็ได้เตรียมจานไว้เรียบร้อยแล้ว ก็มีผัก นะครับ เป็นใบกระเพราใบโหระพาเป็นพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะเอาไว้แก้มนะครับ อันนี้ก็ นะครับแอมอร่อยมากนะครับนี่นะครับพอดีคำนะครับ ใส่พริกไป1เม็ดนะพร้อมกับ ใบโหระพานะครับ พร้อมรับประทานสุดยอดมาก